สิบอกคาถาข้อหนึ่งพี่น้อง เอาบอกคาถา ยามกินของอยู่ของกินนี่นะบ่ต้องท่วงเด้อ เอาสูตรข้อยไปใส่เด้อ คันท่วงแล้วสิบ่ได้กิน แซ่บก็ว่าแซ่บ ม่วนก็ว่าม่วน บ่ม่วนก็ว่าม่วน โอเค แล้วมันจะแซ่บ อืม เอาเอาคาถาข้อนี้ไปใช้ แล้วมันจะเจริญรุ่งเรือง
บอกหมู่แต่ว่าเจ้าเฮ็ดไป เจ้าติข้อยล่ะ เจ้าว่าอ้อว่าคือลาบ ฮะ แทนที่เจ้าสิถามเขาเจ้าหั่นติว่าคาถาเอาตัวรอดหั่น เจ้าบ่รอดแล้วเจ้าตีข้อยเรียบร้อยแล้วเจ้ายังสิไปบอกคาถาคนอื่นจั่งใด ฮะ
คาถาตัวนี้รอดพี่น้อง
บ่รอดแล้วเจ้ามื้อนี้น่ะเจ้าน่ะบ่รอดนะ
รอด อืมแซ่บแซ่บ
มึงตัวนี้ได้อันเดียวนี่เห็นไหม
มากกว่าแค่ฮะ ครับ อันนี้
Thank you.
แซ่บกว่านั้นนะ
กินกับเจียวสุกี้
ของหมอนั่น หมอนั่น มันเอาเกลือใส่หลายมันยันคนคนกินเบิดไว้
แต่แม่สูตรต้มข่าปูวอมากล้างดีๆก่อน เราต้มน้ำเอาแป้งนัวใส่
เอาบ่ฮู้ว่าหมอน่ะเอามาจากไส
บ่เอาบวงใส่เอาแป้งนัวใส่บวงอ่าเครื่องบวง บ่ต้องเอาเกลือใส่แล้วแต่แป้งนัว แล้วก็ต้มแล้วก็ปาไว้หั่น
มื้อนั้นเจ้าเปิด เฟซบุ๊กไผน้อจมเจ้าว่าว่าไอ้หมอนบ่ ไอ้หมอนบ่จม
จุ่มหยังจุ่มขาปูเนี่ย
อืมบ่เค็มหาเจ้าเปิดมา ปีกายนี่บ่
ขาปูมันมาแต่ทะเลมันเค็มอยู่แล้ว มีแต่เราต้มดีๆ ต้มแล้วแช่น้ำไว้หั่นบ่ต้องฟ้าวเอาออก ต้มแล้วแช่ไว้หม้อหั่น
มันน่ะนะ
ให้มันน้ำน้ำแล้วน้ำแป้งนัวน้ำมันนั้นซึมเข้า คันบ่นะเอาแป้งนัวใส่มันก็บ่นัวบ่แซ่บเดะต้องได้แป้งนัวใส่ คันซั้นเจ้าสิกินได้บ่นี่ ต้มแล้วแช่ไว้
ถ้าลูกหลานบ่กินได้ยัง ก็คิดมันกิน
อิ่ม
เพราะแล้วอันอันอันนี้เนี่ยนะปูนี่นะ
เอาเราอิ่ม เราบ่อยากเขา
มาสะเลาะหาพ่อ
กินนมเบิดเอาจุกเออ
มาสะเลาะหาพ่อไปหา อยากเล่นเกมด้วยฮะ
กินบ่
อืมกินละ ขมกระเดานี่ แซ่บเนาะ เป็นยาได้เป็นว่าเนี่ย หวานเป็นหล่นขมเป็นยาเมียคอยว่าเสมอ กินข้าวบ่ถึกเวลาเจ้าหันมื้อนี้ กินบักกล้วยนี่เด้อบักกล้วยดิบเอามานะ บัก ผมมีบักกล้วยชะนีมาขายเนาะ อยากกินต่ำ
โน่อันนี้ตำก็แซ่บอีแม่ยังตำ
บ่บ่ได้ซื้อลืม เลยบ่ออก ซื้อเขาจาก จากหวี
เราตำได้มา
สิไปหั่นอยู่ได้ฮะ
เราบ่นะดอก
มื้อนี้หั่น สิอั่น เขาบอกอีกิ่งเอาเฮ็ดสิไปเฮ็ดแท็กละ เออ อีกิ่งว่าเอาของมันนี่คมไปเฮ็ดให้แหน่ว่ะ ได้แวะมาเอาของ
เขาอยากกินอันนี้มันเอามาอันนี้
อืม ชอบแนวนี้ปะ
น้องปลาเอายามาให้ เอาแม่เจ็บท้องเอายาดีเจ็บหัวมาให้
เออ คันว่า คันว่า เราบ่ฮู้หรอกนะแต่เราฮู้แต่เอายามาให้
ปิ่นทางแดงไปล่ะ
กล้ามมันนะพี่น้องกล้ามใหญ่ๆเลยสีหลายหลาย นี่
ไปพอละ
ว่าเห็นไหม
ก็เอามานี่เอา
แตกสอง เอามือนั่นคือออกง่ายเนี่ย นี่ออกง่าย หักเบิดสับ โอ้ย นี่เป็นอย่างนี้ อุ้ยแตกเบิดเว้ยเว้ยเอา
กินโลดแล้ว
เอา
บ่
โอ้ยเอาอย่างนี้จังดี
บ่
อืม อ้าวแมวเจ้าแกะงามอ่ะ <laughs> เอาน้อง มีแต่ซีนนะแซ่บๆนะนี่เนี่ย ซีนมัน ซีนก้ามปูใหญ่ๆอันนี้นะแซ่บดีหวานหวานตัว อ่า
ว่าให้แม่จงไว้ให้บ่
Huh?
จงไว้ขาหนึงเนาะของหลานเนาะ
เอาไป
อ่ะ
Mm.
เป็นหยังคือบ่กินปูแล้วมื้อนี้ฮะเป็นหยัง กินกับแจ่วสุกี้แซ่บเลย
บ่ล่าเช้ากินปูแล้ววะเดี๋ยวนี้ บ่
Yeah.
วาย คือก่อนล่ากินอยู่แม่นวะ
อย่าโฟนมาแบบนี้เห็นยังฮะ
อืม
Dada choking on something.
กล้ามใหญ่เลย
อย่าโฟนมาแบบนี้อยากได้ยังฮะ
Dad, what are you choking on?
อืมบริญญา
Huh?
เออเออเออค่ะ
Just looking. I'm just looking what it looks like.
ลาให้แม่เอาไว้ตัวนี้ให้เนาะ ตัวนี้ซ่อนให้ละ
เบิ่งพี่น้อง เอามาเด้อกินขาปูวันนี้นั่งกินขาปูเล่น ผู้ใดอยากกินขาปูนำมาเด้ แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ขาปู ขาปู阿拉斯ก้า
บ่แมน 阿拉斯ก้าบ่แมน
เอามันมาแต่ไสสันกันเขาบอกมาจาก阿拉斯ก้า
เอา
เอากินนะแม่
แน่ใจ
เออ ก็กลับมาจาก阿拉斯ก้าไปแล้ว
เอาลินยาอะไรปะนี่
เฮ้ย
No.
ยันเจอได้ลูก
Just looking.
มันเก็ตจ้วงแต่
เอามือจับแล้วก็เข้าไปไว้คืนแบบนี้ แบคทีเรียก็อยู่ในเม็ดยาฮะแหละ
I was just looking at it.
แล้วเม็ดอื่นก็ติดแบคทีเรียน้ำมาเลย เขาบอกให้เอายามาจับลิ้นได้
เอาละไข่ได้ยังไง
Well, I don't want you to touch my phone.
ได้ตัดต่อหลายแล้วเจ้านะ แซ่บบ่นี่แหละสูตรก่อนนะ
แซ่บ นั่งกินปูเล่นพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆกินขาปู
มื้อนั้นข้อยกินบ่ได้ซ้ำนี้ซ้ำ
แซ่บ
ตอนเขาไปกินบุฟเฟ่ต์สองขาก็ยังบ่เบิดเนาะเค็มเนาะ ใส่หน้าบุฟเฟ่ต์นะ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปไว้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ
เสร็จมือ
เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิป ต่อนะอืมเอาพบกันใหม่ บ๊ายบายพี่น้องโอเคเนาะ มันบอกแม่แม่ว่า มันบอกแม่มาถาม อ่ะหมู่มันมาบ่แม่น้อย เห็นหมู่ข่อยมาเฮ็ดซักเครื่องบ่มันว่า เพราะว่าลูกชายข่อยก็ถามหาคือกันว่า
ข้าวข้าวอันบ่พอน้ำเออข้าวอัน แข็งไอ้เนี่ยกินแค่หนังกับบ่แซ่บเนาะ กินน้ำหลัง แซ่บอยู่ไหมครับบ่นุ่มในปาก
เบิ่งเมืองไทย ผู้ใดบ่เกี่ยวข้าวนี่ พี่น้องมาเอาระยำกลางคืนไปขายก่อนเจ้าล่ะ สมัยนี้แต่ใส่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแบบว่า ข้าวบ่สุกก็เกี่ยวนะ เมื่อก่อนนี่เขาเจ้าจะเกี่ยว เกี่ยวแล้วแล้วเขาเจ้าจะตากไว้จักสามมื้อแล้วก็จั่งเอาขึ้นลาน เดี๋ยวนี้บ่แม่นเดะ สีพร้อมไปเข้าโรงสีเลย
พอได้แล้วเบิดแล้ว
ไป
พอ
อืมโอ้ยยัง